สิ่งที่เราต้องคุยเรื่องของตัวประกันก่อนก็คือเรามองว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดเกิดอะไรขึ้นมา ถ้าการตายก็จะกลายเป็นประกันชีวิต ถ้าเป็นเรื่องของรถชนหรือรถเสียนะก็จะเป็นเรื่องของตัวของประกันรถยนต์ ถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพเราที่ต้องเข้าโรงพยาบาลเจ็บป่วยหรืออะไรก็เป็นเงื่อนไขที่จะเขียนออกไปว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ประกันเขาพูดกันตลอดนะครับว่ามันเป็นเรื่องของจำเป็น ถ้ามีเรื่องของลอตเตอรี่ทิชชู่แล้วก็ประกันทั้งหมดเนี่ยเป็นกระดาษเหมือนกันทั้งทั้งสามแบบนะครับใครจะซื้ออะไรก่อนใช่ไหมครับบางทีคนไทยอาจจะเลือกซื้อซื้อทิชชู่ก่อนหรืออาจจะเลือกซื้อลอตเตอรี่ก่อนแต่ประกันก็เป็นเรื่องสุดท้าย ตัว copayment เนี่ยนะครับจริงๆชื่อย่อก็เรียกว่า Copay นะครับก็คือการร่วมจ่ายในการออกแบบ Copay ที่เขาอยากจะได้มากกว่าในเรื่องของการแค่จับสมการมาหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองเนี่ยก็คือในเรื่องของการที่ปรับพฤติกรรมของผู้บริโภค ในการที่มีเรื่อง Copay เข้ามาจะช่วยทำให้เรื่องของการที่เราจะเคลมระมัดระวังตัวมากขึ้นแต่ถ้าสมมติว่ามันเกิดเรื่อง fair claim ขึ้นมาขั้นตอนถัดไปก็ต้องดูครับว่ามัน fair price ไหม จริงๆประกันเนี่ยมันก็คือกระดาษแผ่นหนึ่งอะเนาะแล้วก็มีเรื่องปากกาใส่เป็นเงื่อนไขเข้าไปว่าอยากจะทำอะไรบ้างนะครับหลักๆแล้วเนี่ยคือประกันมันจะเสกเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่เงื่อนไขที่เราจะทำนั้นสิ่งที่เราต้องคุยเรื่องของตัวประกันก่อนก็คือเรามองว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดเกิดอะไรขึ้นมา ถ้าการตายก็จะกลายเป็นประกันชีวิตถ้าเป็นเรื่องของรถชนหรือรถเสียนะก็จะเป็นเรื่องของตัวของประกันรถยนต์ถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพเราที่ต้องเข้าโรงพยาบาลเจ็บป่วยหรืออะไรก็เป็นเงื่อนไขที่จะเขียนออกไปว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างประกันเขาพูดกันตลอดนะครับว่ามันเป็นเรื่องของจำเป็นแต่บางทีบางคนอาจจะไม่ต้องการผมเคยชอบแซวว่าถ้ามีเรื่องของลอตเตอรี่ทิชชู่แล้วก็ประกันทั้งหมดเนี่ยเป็นกระดาษเหมือนกันทั้งทั้งสามแบบนะครับใครจะซื้ออะไรก่อนใช่ไหมครับบางทีคนไทยอาจจะเลือกซื้อซื้อทิชชู่ก่อนหรืออาจจะเลือกซื้อลอตเตอรี่ก่อนแต่ประกันก็เป็นเรื่องสุดท้ายแต่ประกันก็เป็นเรื่องจำเป็นเพราะมันเป็นเรื่องของการที่วางแผนเรื่องของการบริหารความเสี่ยงในระดับครัวเรือนนะครับประกันมันคือการที่เป็นส่วนหนึ่งในการที่ผลักดันให้คนเราอะไปถึงจุดมุ่งหมายและประสบความสำเร็จ นะครับอย่างถ้าสมมติว่าผมมองว่าจะประสบความสำเร็จเนี่ยอย่างสมมติผมใช้หลักของนโปเลียนฮิลเนาะยกว่าข้อหนึ่งมีคนรักเราเรารักเขาข้อสองสุขภาพใจสุขภาพกายสุขภาพใจเนี่ยของเราดีเสมอส่วนข้อสามก็คือว่าเรามีอิสระในการจะใช้เงินหรือมีเวลาในการใช้เงินแค่สั้นๆแค่นี้เองนะครับซึ่งทั้งตัวประกันเนี่ยมันสนับสนุนทั้งสามข้อนี้ นะครับแต่อันนี้ตัวความสำเร็จนะฮะผมก็อ้างอิงของนโปเลียนฮิลไปด้วยซึ่งในส่วนของความสำเร็จตรงนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเราลุยไปข้างหน้าอย่างเดียวเราก็ต้องมองวางแผนเพราะทุกอย่างมีความเสี่ยง อะไรก็ตามในเหตุการณ์ในชีวิตเราถ้ามันมีคำว่าถ้าถ้าแบบนั้นถ้าแบบนี้รู้งี้อย่างนั้นรู้งี้อย่างนี้อันนี้ครับมันเกี่ยวข้องกับประกันหมด ประกันทุกอย่างอยู่ในชีวิตประจำวันได้หมดเพราะฉะนั้นเราสามารถจะเลือกแบบไหนที่คิดว่าเราซื้อแล้วสบายใจ แต่ผมไม่ได้บอกว่าประกันก็จะเหมือนกับลอตเตอรี่นะครับถึงแม้หลักการมันจะเหมือนกันนะครับคือการคำนวณเหมือนกัน ประกันคือซื้อความสบายใจ ลอตเตอรี่คือต้องการซื้อความเสี่ยงซื้อความฝัน ประกันก็คือซื้อในเรื่องของการแบบจะช่วยวางแผนการเงินเวลาเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดีขึ้นมาเนี่ยเราก็นั่นไปนะครับเราก็สามารถจะแบ่งเบาตรงนี้ไปแต่ฝั่งของลอตเตอรี่เราซื้อเราซื้อความลุ้น ทั้งหมดคือซื้อได้เหมือนกันแต่กระดาษทั้งสองแผ่นนี้จริงๆคือคนค่าเฉลี่ยแล้วกันนะฮะค่าเฉลี่ยที่เราจ่ายไปเนี่ย ยังไงซะมันก็เราจ่ายไปมากกว่าที่เราจะได้แน่นอนค่าเฉลี่ยเพราะฉะนั้นทั้งสองเหตุการณ์ทั้งเรื่องของการพนันกับในเรื่องของประกันต้องแอบบอกเลยนะครับว่าผู้บริโภคไม่มีทางกำไรประกันชีวิตก็จะแบ่งออกมาหลักๆเนี่ยที่คนชอบดูกันก็คือการแบบสะสมทรัพย์กับอีกแบบหนึ่งคือสุขภาพเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นพวกสะสมทรัพย์มาตอนแรกเลยก็คือมันก็เหมือนกับใส่เงินเข้าไปแล้วก็คล้ายๆกับมีเงินออมรอได้เงินคืนทีนี้จะคืนเมื่อไหร่ล่ะคืนประมาณสักในช่วง สิบถึงยี่สิบ ปีเผื่อไว้เป็นแบบทุนการศึกษาหรือไปเที่ยวรอบโลกหรือจะคืนตอนที่อายุหกสิบใช่ไหมครับก็คือตอนเกษียณหรืออีกแบบหนึ่งที่หลังๆก็เริ่มมีมาก็คือบำนาญก็คือทยอยจ่ายเรื่อยๆจนกระทั่งถึงอายุเท่าไหร่แต่บางประเทศถึงอายุแปดสิบห้าบางที่ถึงอายุเก้าสิบหรือบางที่บอกว่าถึงอายุเก้าสิบเก้าแต่จะไม่ค่อยมีที่ไหนที่เขียนว่าตลอดชีวิตนะครับเพราะว่ากลัวคนบางทีอายุยืนขึ้นมานะครับผมจะมีอยู่แค่เดียวเลยคือประกันสังคม นะครับจ่ายเริ่มทยอยจ่ายบำนาญตอนอายุห้าสิบห้าแล้วดันเขียนว่า บำนาญไปตลอดชีวิตประกันสุขภาพ ประกันสุขภาพอ่ะผมจะเรียกสั้นๆง่ายๆครับว่า เราพร้อมไหมเวลาเราเจอโรคภัยไข้เจ็บผมเรียกมันว่าหมัดฮุกกับหมัดน็อก หมัดฮุกกับหมัดน็อกเนี่ยหมัดหมัดที่ว่าหมัดฮุกคือใช้คำว่าหมัดแย็บนะครับเออหมัดแย็บนะถ้าถ้าสมมติว่าหมัดแย็บเนี่ยเขาค่อยยับค่อยยับมันเหมือนกับเราจะป่วยเล็กๆน้อยๆเข้าโรงพยาบาลนี่เล็กๆน้อยๆนะครับ จ่ายไม่เยอะแต่ถ้าสมมติว่าเป็นหมัดน็อกเนี่ยก็คือจะเป็นหนักพวกที่โรคร้ายแรงเป็นที่เราเจ็บหนักจ่ายยาวให้มองภาพสองกลุ่มนี้เวลาที่ผมเห็นนะครับว่าจะเป็นกลุ่มแบบไหนเราพร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์ทั้งสองรูปแบบนี้ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับนี่คือกลุ่มของพวกประกันซึ่งเรียกว่าประกันสุขภาพ หลักๆแล้วจริงๆก็คือว่าเขาจะมองว่าราคาตรงไหนที่ผู้บริโภคสามารถรับได้นะครับเงื่อนไขของเขาคืออะไรถ้าเงื่อนไขทุกอย่างมันเหมือนกันหมด นะเขาก็จะมานั่งคุยกันแล้วว่าเออ profit margin หรือตัวกำไรเนี่ยจะกันไว้ก่อนเท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายจะกันไว้เท่าไหร่คืนยังไงบ้างอันแน่นอนถ้าสมมติว่าพอร์ตใช่ไหมครับสมมติเราบอกว่าในพอร์ตหนึ่งอ่ะที่ต้องคืนกับไอ้ผู้บริโภคมันเหมือนเป็นการกระจายไปนะครับถ้ามีการกระจายที่มันไม่ดีหรือว่าคัดกันมาที่ไม่ดีเพียงพอมันก็จะทำให้ภาพรวมเนี่ยทั้งพอร์ตอ่ะราคาต้นทุนเคลมมันสูงมันก็ทำให้ pricing ของภาพรวม ทั้งพอร์ตนั้นสูงขึ้นมาด้วยคำว่าทั้งพอร์ตนั้นไม่ใช่แบบพอร์ตของบริษัทเป็นทั้งบริษัททั้งก้อนนะครับแต่หมายถึงว่าแบบประกันนั้นๆที่ออก
คือเราจะได้ยินกันมาตลอดว่าเงินเดือนเราวันนี้มันจ่ายค่าใช้ชีวิตของเราใน
ครับ
ยี่สิบ ปีข้างหน้าไม่พอหรอกเพราะมันมีเงินเฟ้อบวกไปตลอดเวลา ทีนี้ pricing ของประกันนะคะราคาต่อกรมธรรม์อย่างเงี้ยเขาได้รวมเรื่องเงินเฟ้อที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอีกไหมเพราะว่าประกันต้องอยู่กับเราแบบจ่ายของเราจ่ายคือเราไปเรื่อยๆ
ครับผมก็ถ้าสมมติเป็นเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยจริงๆมันต้องแบ่งเป็นสองแบบนะครับประเทศไทยเนี่ยเวลาจะดูของประกันมันจะแบ่งเป็นประกันชีวิตกับประกันวินาศภัยอาจจะแตกต่างกับประเทศอื่นบ้างนะแล้วแต่ประเทศประกันชีวิตอยู่ภายใต้พรบประกันชีวิตประกันวินาศภัยอยู่ใต้พรบประกันวินาศภัยนะครับแต่ในหลักการแล้วว่าทางฝั่งของประกันชีวิตเพราะว่าเวลาเขาขายเขาขายประกันชีวิตแล้วก็พ่วงด้วยพวกสัญญาสุขภาพสัญญาอุบัติเหตุสัญญาเพิ่มเติมทั้งหลายพวกนี้เขาจะมองระยะยาว พอมองระยะยาวหน่อยเขาก็จะมีเรื่องของการคำนวณที่ใส่อัตราเงินเฟ้อเข้าไปแต่ฝั่งของประกันวินาศภัยอ่ะหลักๆแล้วมันจะมีความเป็นเหมือนปีต่อปีเพราะฉะนั้นความกังวลเขาเรื่องเงินเฟ้อจะน้อยกว่าฝั่งของประกันชีวิต พอมาพูดถึงเงินเฟ้อเนี่ยจริงเงินเฟ้อมันมีทั้งสองแบบใช่ไหมครับเงินเฟ้อในที่เราใช้งานในชีวิตประจำวันคือค่าใช้จ่ายนั่งรถกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวทำนู่นทำนี่ไปอันนั้นก็เป็นเงินเฟ้อในชีวิตประจำวันนะครับมันก็อาจจะแบบเราเรามองระยะยาวเลยนะครับมันก็จะอยู่ประมาณสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยกำลังกำลังสวยเงี้ยเฟ้อเยอะไปก็ไม่ดีเฟ้อน้อยไปก็เงินฝืดนะครับ แต่ในอีกมุมหนึ่งในธุรกิจประกันเองเขาก็จะมีการมองเรื่องของเงินเฟ้อแบบหนึ่งคือเงินเฟ้อค่ารักษาพยาบาล ซึ่งทั่วโลกเงินเฟ้อค่ารักษาพยาบาลจะตกประมาณ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งมันแปลว่า แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แบบทบต้นด้วยนะถ้าเราลงทุนในกองทุนรวมเราเราได้ทบต้นนี่ดีใจมากนะฮะแต่ถ้าสมมติว่าเป็นเรื่องของตัวค่ารักษาพยาบาลเองเนี่ยเวลามันทบต้นไปเนี่ยมันสูตรมันอยู่ง่ายๆถ้า แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแปลว่าทุกๆเก้าปีมันจะเพิ่มขึ้นสองเท่า หมายความว่าถ้าเคลมวันนี้สมมติว่าเป็นโรคนี้กินยาแบบนี้เคลมแบบนี้ หนึ่งหมื่น บาท ผ่านไปเก้าปีข้างหน้า จริงๆเคลมแบบเดียวกันมันคือ สองหมื่น นะครับแต่ว่าถ้าผ่านไปสิบแปดปีข้างหน้า เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด ใช่ไหมครับสิบแปดปีข้างหน้าแปลว่ามันขึ้นสี่เท่านะครับวันนี้ หนึ่งหมื่น ผ่านไปสิบแปดปีข้างหน้าก็คือ สี่หมื่น นะครับผ่านไปยี่สิบเจ็ดปีข้างหน้าคือ แปดหมื่น แล้วนึกดิถ้าสมมติวันนี้เราอายุอยู่ประมาณสักสามสิบสาม ผ่านไป ยี่สิบเจ็ดปีข้างหน้า นะครับวันนี้เราเคลม หนึ่งหมื่น ตอนที่เราเกษียณหกสิบมันคือเคลม แปดหมื่น นะครับในเรื่องโรคเดียวกัน อ่ามันก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่ว่าไอ้อัตราเงินเฟ้อของค่ารักษาพยาบาลเป็นเรื่องที่บางทีดูเหมือนจะไกลตัวแต่มันก็ใกล้ตัวนะครับแล้วมันก็ดูสูงกว่าเงินเฟ้อปกติทั่วไปและอัตราทบต้นเนี่ยถ้าใครรู้คือมันน่ากลัวมาก ตัว copayment เนี่ยนะครับจริงๆชื่อย่อก็เรียกว่า Copay นะครับก็คือการร่วมจ่าย ลักษณะมันก็คือเหมือนกับว่าในในสมัยก่อนอะพูดถึงว่าเราก็จะมีภาพติดตาเนาะว่าถ้าสมมติเราซื้อประกันแล้วพอถึงเวลาที่เราจะต้องเคลมเราก็ต้องเคลมได้หมดสินะครับพอพอมันถึงจุดหนึ่งเนี่ยเขาเป็นตัวของบริษัทประกันเองเนี่ยเขาบอกว่าเออก็อยากจะให้ร่วมจ่ายด้วยร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันอะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นในตอนที่เวลาจะต้องมีการจ่ายเคลมบริษัทประกันก็บอกว่างั้นก็ต้องขอแชร์เปอร์เซ็นต์ในการจ่ายสมมติตัวอย่างว่าถ้ามีเคลมอยู่ หนึ่งหมื่น บาทใช่ไหมครับบอกว่า copay คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าผู้บริโภคอาจจะต้องควักจ่ายเอง สามพัน บาทแล้วบริษัทประกันจะจ่าย เจ็ดพัน แต่ถ้าสมมติว่าเคลมคือ สองหมื่น เนี่ยผู้บริโภคก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สองหมื่น ก็คือ หกพัน นะครับส่วนทางฝั่งของผู้ตัวของบริษัทประกันเองก็จะจ่ายไอ้ตัว หนึ่งหมื่นสี่พัน ก็จะมีการแบบมันจ่ายเป็นสัดส่วนกันไปเหมือนกับว่ามาร่วมทุกข์ร่วมสุขกันกันนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับซึ่งแน่นอนถ้าสมมติว่ามีเรื่องของ Copay เราก็จะเห็นนะครับแต่สัญชาตญาณเราก็บอกเนาะว่าตัวของลักษณะของค่าเคลมเนี่ยบริษัทประกันก็คงจะถูกลงนะครับเขาก็มีคนเคลมกับเขาน้อยลงส่วนคนที่จะเคลมก็ต้องคิดระมัดระวังก่อนเพราะว่าเอ๊ะมันก็ hurt กระเป๋าเราเหมือนกันนะ hurt เออแบบมันก็ทำร้ายกระเป๋าเรานิดนึงเขาก็จะคิดก่อนว่ามันเป็นเคลมที่จำเป็นจริงๆหรือเปล่าประเด็นมันเลยอยู่ที่ว่ามันจำเป็นไหมอย่างเงี้ยคือเขาต้องการจะสกัดตรงนี้เอาไว้แต่ถามว่า Copay กี่เปอร์เซ็นต์ดี สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมว่ามันแล้วแต่ในการที่ออกแบบในการออกแบบ Copay ที่เขาอยากจะได้มากกว่าในเรื่องของการแค่จับสมการมาหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองเนี่ยก็คือในเรื่องของการที่ ปรับพฤติกรรมของผู้บริโภค นะครับในในกลุ่มไหนบ้างสมมติว่ามีมีผู้บริโภคอยู่ร้อยคน เก้าสิบห้าคนก็เคลมตามปกติแหละแต่อาจจะมีอยู่ห้าคนเท่านั้นเองที่อาจจะเคลมแบบอาจจะเรียกว่าเคลมเกินจำเป็นเคลมแบบอันนู้นอันนี้อย่างเงี้ยครับอ่าซึ่งถามว่าผิดไหมอาจจะไม่ผิดแต่มันอาจจะทำให้ไอ้เก้าสิบห้าคนตรงนั้นเนี่ยต้องจ่ายเบี้ยในอนาคตที่แพงขึ้นไปด้วยกันในการที่มีเรื่อง Copay เข้ามาจะช่วยทำให้เรื่องของการที่เราจะเคลมระมัดระวังตัวมากขึ้นคือภาษาประกันมันจะเรียกแบบนึงอาจจะมันก็ technical term ไปนะครับแต่ก็คือเรียกว่าเรานึกภาพอะเราเป็นคนซื้อประกัน เราจ่ายเงินไปแล้วนะครับเหมือนเรากินบุฟเฟ่ต์ ว่าเราเราจ่ายเงินไปแล้วแล้วเราไปกินบุฟเฟ่ต์เราอยากกินเยอะไหมอยากกินเยอะกินให้มันคุ้มเยอะที่สุดเท่าที่เยอะได้นะครับ เราคิดดูว่าถ้าเรากินบุฟเฟ่ต์แล้ววันหนึ่งถ้าสมมติว่าบุฟเฟ่ต์ไม่มีกติกาที่บอกว่าถ้ากินเหลือสั่งมาเยอะกินเหลือแล้วไม่มีปรับนะครับเราก็จะบางทีเราจะสั่งมาเต็มโต๊ะเราก็กินไม่หมดใช่ไหมครับ ทุกผมว่าในทุกกติกาของทุกธุรกิจอันนี้คือเราพูดตามหลักการทั่วไปนะครับมันก็จะมีกติกาอยู่บ้างเพื่อที่ทำให้ต้นทุนไม่สูงไปผมยกตัวอย่างสมมติธุรกิจบุฟเฟ่ต์อย่างเงี้ย เราไปกินบุฟเฟ่เสียตังค์หัวหนึ่งเข้าไปใช่ไหมครับสมมติเสียหัวละห้าร้อยสมมตินะฮะไปกินบุฟเฟ่แล้วถ้าปรากฏว่าเราสั่งเท่าไหร่ก็ได้แล้วทุกโต๊ะก็สั่งเหลือจนหมดเลยคิดว่าปีหน้าเจ้าของกิจการบุฟเฟ่จะขึ้นราคาบุฟเฟ่ไหมจากหัวละห้าร้อยไปหกร้อยนะฮะแต่ถ้าสมมติว่าเขาบอกว่าไอ้ตัวของบุฟเฟ่อันเนี้ยเขาบอกว่าถ้ากินเหลือ นะครับสั่งมาแล้วกินเหลือ แล้วต้องปรับ ชิ้นละกี่บาทหรือกิโลละกี่บาทอะไรก็แล้วแต่ นะทำให้ทุกคนเนี่ยก็คือแบบเออกินไม่เหลือกินแต่พอดีอันเนี้ยผมว่ามัน win-win ทั้งคู่นะครับแล้วเขาก็จะ maintain ราคาหรือว่าจะคงราคาห้าร้อยบาทอันนี้เอาไว้ได้ ผมว่าไม่ได้แปลว่ามันต้องทำแบบนี้กับทุกธุรกิจแต่มันก็กึ่งๆอุปมาอุปไมยให้เห็นได้เหมือนกัน ผมเอากติกาง่ายๆก่อนแล้วกันครับเพราะว่าไอ้ตัว Copay ที่จะใช้ตัวมีนาคมเนี่ยบางคนอาจจะยังไม่ได้อ่านในรายละเอียดนะครับซึ่งมันยังไม่ได้สะเด็ดน้ำจนถึงที่สุดนะครับมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเพิ่มเติมกว่านี้ก็ได้แต่ในส่วนของอผมบอกเป็นสามขั้นตอนง่ายๆแล้วกันครับที่ว่าเราจะดูว่าเอ๊ะ Copay เนี่ยมันมันโดนเราไหมถ้าใครไปซื้อประกันสุขภาพในในช่วงมีนาคมปีหกแปดเป็นต้นไปนะครับ ขั้นที่หนึ่งที่เขาคุยเอาไว้คือถ้าสมมติว่าเคลมแค่ครั้งหรือสองครั้งไม่ถึงสามครั้ง จะเคลมอะไรก็ได้กี่บาทก็ได้ ไม่นับ
หมายถึง track record ที่ผ่านมาในอดีตเหรอคะ
เอ่อเขาดูแค่ในปีกรมธรรม์นั้นสมมติผมซื้อกรมธรรม์ตั้งแต่หนึ่งมีนาคมหกแปดเป็นต้นไปเขาก็จะนับหนึ่งมีนาจนกระทั่งถึงยี่สิบแปดกุมภาของปีถัดไปนี่เขาเรียกว่าหนึ่งรอบปีกรมธรรม์นะครับเพราะฉะนั้นในหนึ่งรอบปีกรมธรรม์เนี่ยคือตั้งแต่วันที่จ่ายเบี้ยแล้วนับไปอีกสามร้อยหกสิบห้าวันนะครับตั้งแต่ตอนนั้นนะถ้าเคลม ประมาณแค่หนึ่งครั้งหรือสองครั้งจะเคลมกี่บาทก็แล้วแต่อันเนี้ยเขาไม่นั่งดูเลยเลย ไม่โดน Copay แน่นอน นะครับแต่ถ้าสมมติว่าขั้นที่หนึ่งปรากฏว่าเกินสามครั้งนะครับหรือว่าก็คือเกินหนึ่งหรือสองครั้งนะก็คือสามครั้งเป็นต้นไปถ้าสมมติว่าเคลมเกินสามครั้งเป็นต้นไปก็จะมาดูว่าเคลมจากอะไร ถ้าเคลมจากพวกโรคร้ายแรงหรือผ่าตัดใหญ่ไม่นับเหมือนกัน ก็คือเคลมตามสบายถ้าจะเคลมจากผ่าตัดใหญ่หรือโรคร้ายแรงไม่ไม่นับนะครับแต่สมมุติว่าปรากฏว่าไปเคลมในโรคอื่นสมมติเป็นเคลมโรคทั่วไปเขาบอกว่าถ้าเคลมไม่ถึงสี่เท่าของเบี้ยที่จ่ายไปสมมติจ่ายเบี้ยไป หนึ่งหมื่น เคลมไม่เกิน สี่หมื่น หรือถ้าเป็นโรคแบบโรคเจ็บๆเล็กๆน้อยๆโรคไข้หวัดโรคปวดท้องทั่วไปนะครับอันนี้ก็คือไม่เคลมเกินสองเท่า ไอ้พวกนี้เนี่ยก็ไม่โดนอยู่ดี นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสโดนเนี่ยขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามเมื่อกี้ที่ว่าขั้นที่หนึ่งคือ ไม่เกินใช่ไหมครับก็คือเคลมแค่หนึ่งหรือสองครั้ง นะครับไม่เกินสามครั้งอันนี้ยังไงก็ไม่โดนนะ ไอ้ขั้นที่สองคือถ้าสมมติว่า จะเคลมแต่ถ้าไม่ถ้าเป็นพวกโรคร้ายแรงหรือว่าเป็นโรค พวกผ่าตัดใหญ่อย่างเงี้ยไม่นับเคลมตามสบายเพราะพวกนี้ถือว่ามันเคลมมันจำเป็นอะใช่ไหมครับแต่ถ้าสมมติว่าเคลมในพวกโรคทั่วไปโรคอะไรพวกนี้เออก็อยากเคลมเกินไอ้ตัวที่บอกว่าสี่เท่าถ้าเป็นโรคทั่วไปสองเท่าคือเป็นโรค เอ่อเล็กๆน้อยๆแต่พอสมมติว่าโดนเรื่อง Copay สิ่งที่เกิดขึ้นคือก็แค่ว่าปีหน้าปีเดียว ปีถัดไปปีเดียวจะโดน Copay
โดน Copay หมายถึง action ยังไงบ้างคะอาจารย์ในการอธิบาย
อ่าสมมติว่าอ่ามันผ่านสามขั้นตอนนั้นใช่ไหมฮะปรากฏว่าก็เลยเรียกว่าคือโดน list ว่าอยู่ในกลุ่มที่ต้องโดน Copay ละ สิ่งที่ต้องโดนเสร็จปุ๊บกติกาก็คือว่าปีถัดไปเนี่ยเวลาถ้าสมมติจะต้องมีการเคลมอะไรขึ้นมาทุกๆเคลมเลยจะต้องมีการร่วมจ่ายละ
อื
อืมกติกาจะจะจ่าย สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าแบบโดนหนักๆก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลองลองไปอ่านดูนะครับ แต่สมมติปีหน้าสมมตินะปีนี้ปีแรกอ่ะเราโดนเราเราเคลมเยอะมากแล้วปีถัดไปโดนโดนเงื่อนไขว่าต้อง copay นะครับมันจะเป็นแค่ปีเดียว แต่ถ้าสมมติปีนั้นเรา เคลมน้อย ก็หลุดจาก list
อืม
แค่นั้นเลย
ค่ะ
ครับผมเพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะโดนทุกๆปีเนี่ยมันก็จะน้อยนะครับมันแค่กันเอาไว้สำหรับคนที่แบบเคลมแบบสี่เท่าของเบี้ยที่ไม่ใช่จากโรคร้ายแรงที่ไม่ใช่จากเรื่องของตัวผ่าตัดใหญ่แล้วเคลมแบบนี้ประจำทุกปีอย่างเงี้ยมันก็จะไปกินเงินในส่วนของกองกลางของทางผู้บริโภคที่เหลือครับ ฉะนั้นหลักๆลักษณะที่ผมคุยมันคล้ายๆกับว่า copay เหมือนแค่ทัณฑ์บนปีนึง นะครับถ้าสมมติโอเคก็หลุดจาก list ก็กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมก็เคลมทั่วไปไม่ต้อง copay ครับแต่ถ้าวันดีคืนดีขั้นตอนหนึ่ง สอง สามเนี่ยมันก็วน loop อ่ะมันจะเช็คหนึ่ง สอง สามขั้นตอนที่ผมพูดเนี่ยทุกปีฮะ ถ้าสมมติขั้นตอนหนึ่ง สอง สามแล้วไปโดนทั้งหมดปั๊บปีถัดไปจะโดนนะแล้วปีถัดไปก็นับหนึ่ง สอง สามอีกรอบนึงถ้าได้ก็โดนอีกครับเพราะโอกาสหลุดก็จะง่ายเหมือนกัน เวลาเราเราออกแบบตรง copay นะครับเหมือนที่บอกว่ามันมีได้หลายรูปแบบมากแต่นี่ก็คือเป็นหนึ่งในรูปแบบที่เขาแค่กันเอาไว้สำหรับคนที่เผื่อจะเคลมเยอะๆนะครับหรือเคลมเกินจำเป็นแล้วก็เหมือนกับเหมือนกับเป็นแค่ warning ให้เขาอ่าแบบเคลม ที่ต้อง copay ชั่วคราวไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าสมมติว่ามันเกิดเรื่อง fair claim ขึ้นมาขั้นตอนถัดไปก็ต้องดูครับว่ามัน fair price ไหม คือเราไม่ได้บอกเสมอว่า fair claim จะเท่ากับ fair price เหมือนในตอนที่เราบอกว่าเราเราได้เงินมาหนึ่งร้อยอะนะครับแล้วสมมติว่าต้นทุนเจ็ดสิบบาทที่บอกว่าเป็นค่าเคลมเนี่ยมันลดลงเหลือหกสิบบาท กำไรก็กลายเป็นเพิ่มขึ้นกลายเป็นยี่สิบหรือเปล่าหรือกำไรที่มันจะเพิ่มขึ้นตรงนี้มันกระจายกลับไปยังไงบ้างไอ้พวกนี้ผมมองว่าไอ้ fair price มันก็คงต้องมีเรื่องของการแข่งขันกันในตลาดหรือว่าจะมีลักษณะในการทำ test ยังไงให้โปร่งใส จริงแล้วอย่างหลังเนี่ยก็คือหน้าที่ของนักคณิตศาสตร์ประกันภัย นักคณิตศาสตร์ประกันภัยจริงๆก็คือต้องเป็นคนที่ สามารถมองเห็นข้างหน้าว่าต้นทุนของบริษัทประกันคือเท่าไหร่แล้วจ่ายเมื่อไหร่ นะครับตอบคำถามได้สองข้อจ่ายเท่าไหร่และจ่ายเมื่อไหร่ถ้าตอบได้ในสองข้อนี้แปลว่าเขาสามารถจะล็อกกำไรได้ว่าเขาควรจะกำไรเท่าไหร่ ถ้ากำไรเกินไปอย่างเงี้ยเวลาจะขออนุมัติกับทางทางคปภเนี่ยครับมันก็อาจจะมีการขออนุมัติที่ที่ยากเพราะก็ต้องมีคนที่เล็งนะเราดูจริงตัวประกันเองเนี่ยกระดาษกับปากกาใส่เงื่อนไขไว้มันก็เหมือนยานิดๆอะเนาะนะครับคือไม่มีใครมานั่งอ่านทุกหน้าตั้งแต่ต้นจนจบใช่ไหมครับเหมือนเหมือนกันกันเวลาเรากินยาถามว่ากินยาบางทีมันมีฉลากยาแล้วเขียนรายละเอียดประมาณสามหน้าเนี่ยอยู่ในนั้นตัวเล็กนิดเดียวด้วยนะฮะเนี่ยก็อาจจะเราจะไม่ได้อ่านเราก็ต้องพึ่งพาผู้เชี่ยวชาญใช่ไหมครับหรือว่าคนที่มาอธิบายว่าเออในตัวแบบประกันเนี่ยมันมีอะไรบ้างข้างในเป็นยังไงบ้างแต่ก่อนหน้าที่ประกันมันจะออกมาขายในท้องตลาดได้มันก็ต้องผ่านทางกลุ่มคนที่แบบเหมือนกับผู้กำกับดูแลในการอนุมัติว่าไอ้แบบเนี้ยมันออกมาเนี่ยมันถือว่ามันแฟร์กับผู้บริโภคไหมอันนี้ต้องต้องมีชั้นนี้คือชั้นหนึ่งก่อนนะครับแน่นอนไอ้ก่อนที่จะออกมาส่งก็จะมีนักคณิตศาสตร์ประกันภัยที่ส่งไป ให้กับทางทางฝ่ายกำกับในการดูแล แล้วก็จะเป็นอาจจะเป็นขั้นตอนหนึ่ง ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นธรรมาภิบาลในจุดหนึ่ง แต่ไม่ได้บอกว่าคือทุกอย่างอ่ะมันสามารถเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ เลยกลับมาอยู่ในคำว่าไม่ได้บอกว่าการมี fair claim จะเท่ากับ fair price เสมอไป
โลกเปลี่ยนเร็ว เทคโนโลยีไม่เคยหยุดรอ และ Gen Alpha มากกว่า สองพัน ล้านคนทั่วโลกกำลังจะโตไปกับโลกอนาคต โลกที่เราอาจไม่เคยรู้จักมาก่อน The Standard และซุปเปอร์จิ๋วชวนมาเตรียมพร้อมสู่โลกแห่งอนาคตในงาน Alpha Skill Summit สองพันยี่สิบห้า งานสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครอง และผู้ขับเคลื่อนการศึกษา ที่มุ่งสร้างอนาคตที่ดีขึ้นให้กับ Gen Alpha ผ่าน สาม วันเต็ม ครบทุกเรื่องที่ต้องรู้ เจ็ดถึงเก้า มีนาคม สองพันยี่สิบห้า ที่ไอคอนสยาม